ความทุกข์เนี่ยเรื่องไหนที่ควรทุกข์เรื่องไหนไม่ควรทุกข์คะ
อ้าว ที่เขาว่าเราไม่สมควรจะทุกข์หรอก เขาว่าเราเนี่ยมันเจ็บตรงไหน สมควรทุกข์ไหม ไม่ใช่เขาว่าเนี่ยโอ้โหปีนึงกูยังทุกข์อยู่เลย ยังหาโอกาสที่ไปว่ามัน หรือไปทำร้ายมันอีกนะ เนี่ย สมควรอย่างยิ่งอ่ะ ใช่ไหมยกเว้นเนี่ยเขายิงหรือตีอย่างแรงหรือทำร้ายร่างกายนู่นอ่ะ ทำร้ายร่างกายมันเจ็บสองอย่างนะเจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจนะ แต่ทำร้ายใจเนี่ยหมายถึงด่าเนี่ยมัน อย่างเดียว อย่างเดียวเลยโดดๆเลย สมควรไหม สมควรเก็บได้ไหม จำเอาไว้เวลาใครว่าเนี่ย เวลาลมหงุดหงิดกับใครโน่นนี่นั่น จะต้องนึกว่ามันเป็นลมเราไปจับมันมาทำไมล่ะ ถ้าเราไม่จับมันอ่ะมันมาไหม